สวัสดีครับผมเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยผมได้นำเสนอเรื่องเกลือนะครับเกลือแกง ประโยชน์ที่มากมายเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการเกษตรนะครับซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมจะใช้เกลือหลักๆอยู่2อย่างนะครับนอกจากเป็นส่วนประกอบของเครื่องปรุงอาหาร ก็ยังนำไปโรยรอบโคนต้นมะละกอที่มีอาการใบหงิกนะครับคือไปรักษามะละกอใบหงิก แล้วก็ใช้เกลือในการกำจัดปลวกป้องกันปลวกโดยการนำเกลือเนี่ยไปโรยรอบเสาไม้นะครับแล้วกลบด้วยดินผลปรากฏว่าปลวกหนีกระเจิงตั้งแต่นั้นมาไม่มีอีกเลยนะครับซึ่งเกลือเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในสูตรยาฆ่าหญ้าแบบปลอดสารที่ผมเคยทำลง YouTube นะครับโดยการนำเกลือมาละลายน้ำในอัตราส่วนที่เข้มข้นนะครับจากนั้นก็นำไปฉีดพ่นหรือรดบริเวณที่เราต้องการกำจัดวัชพืช แล้วก็มีคำถามตามมาว่าวิธีการกำจัดวัชพืชด้วยเกลือแกงเนี่ยมันสามารถกำจัดวัชพืชรอบโคนต้นได้หรือไม่ต้นไม้ของเราจะตายไหมมันจะส่งผลต่อดินหรือไม่คลิปนี้ผมก็เลยนำเกลือ1กิโลกรัมนะครับมาผสมกับน้ำ3ลิตร เหยือกที่เห็นมีความจุ 1.5 ลิตรนะครับใช้น้ำ2เหยือกก็คือเกลือ1กิโลบวกน้ำ3ลิตรคนให้เข้ากัน แล้วลองวัดค่า pH ดูผลปรากฏว่าคุณสมบัติของเกลือเนี่ยมันจะมีค่า pH อยู่ที่ 6.5 หรือเป็นด่างนิดๆนะครับ เสร็จแล้วผมก็เอาไปรดรอบโคนต้นมะเขือพวงตามคลิปนี้เลย และยังไปรดหญ้าบริเวณทางเดินนะครับ ผ่านไป3ชั่วโมงครับผลปรากฏว่าใบหญ้าที่โดนน้ำเกลือเนี่ยเริ่มแห้งเหี่ยวคือเกิดอาการซีด นะครับ ผ่านไปแค่3ชั่วโมงนะ พอผ่านไป1วัน หญ้าที่โดนน้ำเกลือเนี่ยเริ่มแห้งตายนะครับ และใบมะเขือพวงที่โดนน้ำเกลือ ก็แห้งตายเหมือนกันนะครับแต่ต้นมะเขือพวงต้นนี้ไม่ตายเหตุผลก็เพราะว่าเกลือจะดูดความชื้นจากใบจึงทำให้ใบไหม้สังเคราะห์แสงไม่ได้ก็แห้งตายนั่นเองนะครับแต่ว่าความเค็มมันไม่ได้ไปทำลายรากพืชนะครับมันไม่มีความเป็นกรดแต่หากทำซ้ำบ่อยๆเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอาจส่งผลทำให้ดินเค็มได้นะหากมีคำถามว่าสามารถนำเกลือแกงเนี่ยไปกำจัดวัชพืชในสวนหรือรอบโคนต้นได้หรือไม่ อันนี้ผมบอกว่าได้นะครับแต่ไม่แนะนำให้ใช้บ่อยนะเพราะว่ามันอาจจะส่งผลต่อดินทำให้ดินเค็มได้ แต่วัชพืชตายแน่นอนต้นไม้ไม่ตายนะครับไม่เชื่อก็ลองได้สูตรกำจัดวัชพืชด้วยเกลือแกงเนี่ยผมแนะนำให้ใช้เฉพาะจุดอับนะครับตามทางเดินที่มันแคบๆตามจุดเสี่ยงนะครับที่มันอาจจะมีสัตว์มีพิษอาศัยอยู่ที่เครื่องตัดหญ้าเข้าไม่ได้เราก็สามารถผสมน้ำเกลือเนี่ยสูตรเข้มข้นเลยเกลือ1ส่วนน้ำ2ส่วนนะครับเอาไปฉีดพ่นได้เลยถ้าเติมน้ำส้มสายชูเข้าไปอีกสักขวดเนี่ยประสิทธิภาพมันจะสูงกว่านี้นะครับวัชพืชจะตายไวกว่านี้สรุปก็คือสูตรกำจัดวัชพืชด้วยเกลือแกงเนี่ยสามารถกำจัดวัชพืชรอบโคนต้นไม้ได้นะครับแถมยังไล่ปลวกต่างหากไม่ทำให้ต้นไม้ตายนะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ผลหรือไม้ยืนต้น แต่ในแปลงผักเนี่ยต้องระวัง ผมไม่แนะนำนะครับเพราะว่าถ้าเราไปฉีดพ่นโดนใบของพืชของผักของเราเนี่ยรับรองใบไหม้แน่นอนเผลอๆพืชผักของเราจะตายได้นะครับแต่สำหรับไม้ผลหรือไม้ยืนต้นเนี่ยหากเราไม่ใช้บ่อยนะครับคือนานๆทีอยากกำจัดวัชพืชก็สามารถผสมน้ำเกลือเนี่ยไปฉีดพ่นได้นะครับการฉีดพ่นมันจะประหยัดกว่านี้ที่ผมทำให้ดูคือผมใส่บัวรดน้ำรดลงไปเลยมันอาจจะเปลืองหน่อยแต่ถ้าใส่ถังพ่นมันจะฉีดพ่นได้บริเวณกว้างกว่านี้นะครับสรุปคือต้นไม้ไม่ตายแน่นอนแต่ว่านานๆไปอาจจะส่งผลต่อดินไม่แนะนำนะครับสำหรับสวนไม้ผลนะขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ